สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ เรื่องวัยรุ่นกับเรื่องเพศนะครับ สอนโดยมาสเตอร์ YURANAN งามนินนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับ
ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องวัยรุ่นกับเรื่องเพศ มาประเด็นแรกนะครับ เจตคติในเรื่องเพศ หมายถึงความรู้สึกนึกคิดความเชื่อ การให้คุณค่าเรื่องเพศ อันเป็นผลมาจากการเรียนรู้และประสบการณ์ นักเรียนบางคนนะครับก็อาจจะเห็นชอบต่อการกระทำนั้นๆ หรือว่าต่อต้าน ต่อมานะครับ ความเชื่อที่บางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศ ประเด็นแรกเลยก็คือ เรื่องอวัยวะเพศและการเปลี่ยนแปลงทางเพศไม่ควรนำไปปรึกษาผู้ปกครอง เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าอาย และก็ไม่สุภาพปรึกษาเพื่อนดีที่สุด นักเรียนคิดว่าเป็นความเชื่อที่ถูกต้องไหม มาเฉลยกันนะครับ เรื่องอวัยวะเพศและการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนี่ยนะครับ อวัยวะเพศเนี่ยก็เหมือนอวัยวะอื่นๆนะครับ อย่างเช่น หูตาจมูกปากแขน เมื่อมีอะไรผิดปกติ จึงควรปรึกษาผู้ใหญ่นะครับ ผู้ปกครอง เพราะว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศ สมมติมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศ นะครับ นักเรียนไปปรึกษาเพื่อนเนี่ย เพื่อนบางคนก็ยังไม่มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศ ถูกต้องไหมครับ เพื่อนจะให้คำปรึกษากับเราได้ ดีกว่าผู้ปกครองหรือไม่ ถ้าสมมุติเราไปปรึกษาผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็จะให้ข้อมูล หรือให้คำปรึกษาที่ถูกต้องกับเราได้นะครับ แต่ขั้นแรกเลยเราต้องมีความกล้าก่อนนะครับ ต่อมาในขณะที่มีประจำเดือน ห้ามดื่มน้ำมะพร้าว หรือห้ามกินน้ำแข็ง ความเชื่อนี้นะครับ น้ำมะพร้าวไม่มีผลต่อการเป็นประจำเดือน นอกจากคนที่แพ้น้ำมะพร้าว เพราะว่าน้ำมะพร้าวมีสารประกอบหรือฮอร์โมนบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะครับ ส่วนความเย็นจากน้ำแข็งนะครับ อาจจะทำให้มดลูกบีบตัว แต่น้ำแข็งที่กินเข้าไป นะครับ ทางปาก เอาง่ายๆ พอเรากินเข้าไปในปากเราก็ต้องเคี้ยวถูกต้องไหมครับ น้ำแข็งเนี่ยมันก็ละลายแล้วนะ ความเย็นเนี่ยมันจะไม่ส่งผลไปถึงมดลูกนะครับ นอกจากนี้อุณหภูมิในร่างกายก็จะปรับการกินน้ำแข็งนะครับ จึงไม่มีผลกระทบต่อการมีประจำเดือน เพราะว่า เมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยเราเคี้ยว พอเราเคี้ยวเรากลืนเข้าไปเนี่ยกระเพาะของเราเนี่ยก็จะย่อยนะครับ แล้วก็ส่งพลังงานต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ย ไปหล่อเลี้ยงภายในร่างกายเป็นพลังงานนะครับ ต่อมาการมีเพศสัมพันธ์ กับหญิงขายบริการเท่านั้นที่จะทำให้เป็นโรคเอดส์หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จริงไหมครับ นักเรียนคิดว่าจริงไหม เฉลยตั้งแต่มีการระบาดของโรคเอดส์เป็นต้นมานะครับพบว่าวัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่วัยเรียน นะครับเฉลี่ยทุกๆวันนี้นะเฉลี่ยอายุของวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ย ต่ำลงกว่าเกณฑ์เยอะนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเมื่ออายุน้อยลงเรื่อยๆแต่ การที่เราเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้ามีพฤติกรรมการเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันก็เสี่ยงเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือโรคเอดส์ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเฉพาะหญิงขายบริการเท่านั้นนะ ต่อมาเด็กผู้ชายที่หน้าตาเหมือนบิดาหรือพ่อนะครับหรือเด็กผู้หญิงที่มีหน้าตาเหมือนแม่เนี่ยหรือมารดานะครับ มักจะเป็นคนอาภัพนักเรียนคิดว่าเกี่ยวไหมครับ ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าการที่บุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันขึ้นอยู่กับอะไร ที่เราเรียน ในครั้งที่แล้วกรรมพันธุ์ นะครับหรือพันธุกรรมที่ได้รับจากการถ่ายทอดมาจากบิดามารดาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความอาภัพหรืออับโชคนะต่อมาการมีอวัยวะเพศใหญ่เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นชายมากกว่าคนอื่นถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนมีขนาดและรูปร่างของอวัยวะเพศที่แตกต่างกันตามลักษณะของพันธุกรรม เชื้อชาติไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แสดงถึงความ เป็นชายมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีบางคนที่มีขนาดใหญ่ก็อาจจะเป็นหมันหรือไม่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ต่อไปการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นแสดงถึงความโดดเด่นเป็นชายเหนือกว่าคนอื่น เกี่ยวไหม นะครับในข้อนี้ ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าความเป็นชายไม่ได้แสดงออกด้วยการมีเพศสัมพันธ์แต่ แสดงออกถึงความเป็นสุภาพบุรุษนะครับให้เกียรติผู้หญิง เช่นการปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า มีความรับผิดชอบ หากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่รู้วิธีป้องกันที่ปลอดภัยอาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับหรือเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะการที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นนะครับไม่ได้แสดงถึงความโดดเด่นหรือความเป็นชายเหนือกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนต่อมาการเกิดการฝันเปียกและการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองแสดงถึงความหมกมุ่นในเรื่องเพศนักเรียนคิดว่าเกี่ยวไหมครับ ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าฝันเปียกเป็นการระบายอสุจิเก่าซึ่งเก็บอยู่ที่ไหนครับ ที่อัณฑะนะครับเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับเก็บอสุจิที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่ นะครับเป็นการระบายออกนั่นเอง เปรียบเทียบ เหมือนแก้วน้ำ นะเหมือนแก้วน้ำที่เราเติมน้ำเข้าไป เรื่อยๆเรื่อยๆมันมีการเก็บสะสมไปเรื่อยๆซึ่ง เราไม่มีการระบายออกการระบายออกคืออะไร คือการช่วยตัวเองนะครับเมื่อเราเติมน้ำเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันจนน้ำมันล้นแก้วมันก็ต้องมีการระบายออกถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะนำอสุจิที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่ไปเก็บไว้นะครับสิ่งนี้นะครับการฝันเปียกหรือการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเนี่ยไม่ได้แสดงถึงความหมกมุ่นในเรื่องเพศแต่ถ้าบางคนที่มีการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเนี่ยมากกว่าปกติซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตอันนี้ครูจะแนะนำให้หากิจกรรมที่เป็นการออกกำลังกายและดูหนังฟังเพลงเล่นเกมคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้เรานึกถึงสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าบางคนห้ามไม่ได้ก็สำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอย่างระมัดระวังโดยที่ไม่มากจนเกินไปนะครับและไม่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตต่อไป การแต่งกายเพื่อดึงดูดความสนใจทางเพศ ในข้อนี้เป็นเรื่องจริงไหม ไม่จริงนะครับการแต่งกายที่เปิดเผยอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ตนเองเพราะว่าบางทีการแต่งกายอาจทำให้ผู้พบเห็นเกิดอารมณ์ทางเพศได้ดังนั้นควรแต่งกายให้เหมาะสมแก่กาลเทศะ นะครับเพื่อความปลอดภัยของตนเองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนเราก็ต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นนะครับให้เกียรติผู้อื่นไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงนะครับคุณก็ต้องให้เกียรติเขานะครับต่อมาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติในเรื่องเพศปัจจัยแรกอิทธิพลของครอบครัวนะครับครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันแรกเลยที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดู และให้ความรู้ต่างๆในเรื่องเพศนะเราได้รับความรู้มาจากใครจากพ่อแม่และบุคคลในครอบครัวสมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น ส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับการมีเจตคติในเรื่องเพศและแสดงพฤติกรรมทางเพศอย่างเหมาะสม
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากเราเรียนรู้แล้วมาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนคงได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ การทำงานนะครับนักเรียนมาสเตอร์จะมีลิงก์ Google Form ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้น เลขที่ทำแบบทดสอบจำนวน 10 ข้อนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ